สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้คลิปแสดงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ที่ตลาดกินซ่ารังสิตนะครับ คลิปนี้ก็จะโดนบังหน่อยนะครับ
นางฟ้าส่งเสียงดังๆนะจ๊ะ โยกย้ายสาธุพนักงานในรอบนี้กันแล้วกันเด้อค่ะเด้อ เป็นสาวยุคใหม่หัวใจมันเสียงดนตรีเห็นเป็นหน้าเวทีแล้วมันโดนมาเด้มันเมาหน้าห้านให้คนมันใหญ่คือไล่สไตล์ของนางฟ้า ได้ ที่ก็สิเจอจ้าผู้บ่าวนางฟ้าเดี๋ยวหมดเวลาทำงานโปรโมชั่นแค่ตอนที่อยู่หน้าห้าน กับเมื่อวาน ยังยังเป็นที่ก็มองยังไงจ้า ข้าวดองยองยาวอยู่หน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีมีออเดอร์ ชายามันหลากหลายผู้แข่งขันกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพา อ้าวมานี่ฟังเสียงยังฟังเสียงยาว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 ว่าผู้บ่าวนะ แล้วมาวันน้ำกันสันติสันในงานในงานใส่กันวันนี้หน้าเวทียังหานักฟ้าสิพาเธอเกน้องน้องเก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 เด้อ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  ขอบคุณนะคะ เอฟซีน้องหญิงนางงามต่อนะจ๊ะ อีกรอบนะจ๊ะ เอาดอกดอกยาวอยู่หน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันต้อง ชายา มาละผู้แข่งขันกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพา
นะครับ เอฟ ซี จวดแล้วครับ หน้าห้านเต้นกันสนุกมาก ก็วันนี้ก็ เอฟ ซี ก็แน่นเหมือนเดิมนะครับ ตลาดกินซ่ารังสิตเยอะคนแน่นๆนะเต็มสังกะสีเลยครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ เอฟ ซี มอบพวงมาลัยเยอะมากนะครับวันนี้โอ้พวงมาลัยน้องอิงนี่แทบจะล้นคอเลยนะครับเนี่ย
เฮ้ ร้องกันนะจ๊ะ เฮ้ ลองเก็บตัวเงียบเหนื่อยมามากก็ลองอยู่เงียบเงียบดูดูบ้างไม่สนใจผู้ใด ไม่ต้องการของพิเศษเอาใจออกไปเที่ยวเบื่อมากและพอได้เข้าว่าทำยากเพราะว่าเคยตั้งใจ พักหัวใจทุกคืนอาจจะไม่ได้จะไม่ได้อีกแล้วใจเธอดึงดูดฉันนะ ยิ่งมีใจเธอคนเดียวยิ่งมีใจให้เธอมาทุกวันก็รักเธอรักใจ เพียงเพลงให้ใจเพลงเป็นเลขลงไป ขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงกว่าเก่าเอาใจเต้นรำกลางแสงไฟในหัวเมื่อคนที่กอดของเรา จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงามีเธอเป็นแสงในใจ ว่าใจเต้นบอกว่าใช่แล้วคนอื่นว่าไม่ ก็ว่าใช่เพราะว่าใจฉันเอง รักเสียงเพลงของเธอ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดฉันนาทียิ่งมีใจเธอคนเดียวยิ่งมีใจเธอมาทุกวันก็รักเธอรักใจ เสียงเพลงให้ใจเพลงมันแล้วลงไป ขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงกว่าเก่าเอาใจเต้นรำกลางแสงไฟในหัวเมื่อคนที่กอดของเรา จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงามีเธอเป็นที่แท้ ใจ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งมีใจเธอคนดียิ่งมีใจเธอมาคู่ มันก็รักเธอรักใจ บ่มีเสียงเพลงให้ใจเพลงมันแรงลงไป ขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงกว่าเก่าหัวใจเต้นดังอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนมีฝนของเรา จากนี้ จะมีเราเกิดไม่ใครเทียบเอาหัวใจเต้นดังอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนมีฝนของเรา จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเทียบเขา เอฟ ซี น้องหญิงส่งเสียงดังๆเนี่ยจ้า ด้านซ้ายจ้าด้านซ้ายจ้า เสียงมาเร็วๆ มี เธอเป็นเสียงเพลง ที่ใจ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือเด้
ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับ
อจ้าผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำให้รวยสุขุสุขคนกันละกันนะคะเด้
ฝาก ติดตามช่อง Star Variety Channel ด้วยนะครับ
อ ขอบพระคุณค่ะ
YouTube G New เอช ดี เสี่ยหมูขยี้ข่าวนะครับ
ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะสานต่ออีกหนึ่งผลงานเพลงสาสานะคะ
กดกระดิ่ง Subscribe ช่องไว้เลยนะครับ ลงคลิปรัวๆ